สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำการสร้าง Asset หมายเลขเครื่องจักรที่ใช้ในการซ่อมบำรุง ก่อนอื่นมาทำความรู้จัก Asset Code ประกอบด้วย ชื่อไซต์ ชื่ออาคาร ชั้น ตัวย่อเครื่องจักร และลำดับเครื่องจักรค่ะ ส่วน Description เราจะกำหนดไม่เกิน หนึ่งร้อย ตัวอักษร และมี Type ประเภทของเครื่องจักร Location ที่เครื่องจักรอยู่นะคะ และหัวข้ออื่น ๆ ที่จะต้องนำไปกรอกในระบบ Maximo ค่ะ เราจะเข้ามาที่หน้า Maximo นะคะ หน้าแรกให้ไปที่ Go to ไปที่ Asset Asset เอส พี ค่ะ ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ จากนั้นให้เราเพิ่มเข้าไปคือไปกดที่ New Asset เครื่องหมายบวกค่ะ ให้เราลบตัวที่ระบบขึ้นมาให้นะคะ ไปเอา Asset ที่เราตั้งไว้มาใส่ แล้วก็ Description ค่ะ อันนี้ Asset Type ประเภทของเครื่องจักรนะคะ ของเราคือตัวนี้ Enter ค่ะ ขึ้นมา สี่สิบสาม รายการคือเยอะมาก เราสามารถเลือกดูให้ตรงกับคำที่เราค้นหานะคะ หรือไม่ก็เอามาวางได้เลยค่ะ จากนั้นไปที่ Location ค่ะ Location ที่ Asset อยู่ ไปใส่ข้อมูลที่เหลืออยู่ สาม จุดนะคะ คือตรงนี้ จะเป็น สี่ สาม และ สอง ค่ะ เมื่อใส่ยังไม่ครบนะคะ ให้มาอีก คือตัวนี้จะเป็นชื่อชื่อไซต์ค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลครบแล้ว ให้เราดูที่ status นะคะ ให้เราไปเปลี่ยน status เป็น Operational ค่ะ กดโอเค เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะในการสร้าง Asset ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ